โอเคค่ะ
พาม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 
สวัสดีค่ะ พวกเราใครไม่ชนคติชน
เอ๊นะคะ วันนี้ค่ะพวกเรานะคะต้องมาแนะนำตัวกันก่อนไหมคะว่ามีใครกันบ้างค่ะไปเริ่มที่คนแรกกันเลยค่ะ
เทสครับ
อ้ำครับ
ฝันค่ะ
ฟิวค่ะ
เลียวครับ
เจนีค่ะ
และปริยานั่นเองค่ะ
ค่ะปริยา
อาเจนวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะที่นี่ไม่ใช่มอนเรศวรถิ่นของเรา
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราออกมานอกสถานที่ค่ะมาทัศนศึกษาดูงานนะคะ แต่เราจะยังไม่เฉลยค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไร เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆสมาชิกของเรานะคะ มาบอกใบ้จังหวัดนี้ด้วยคำขวัญประจำจังหวัดค่ะ
งั้นเราไปเริ่มที่คนแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับหม้อห้อมไม้สัก
ถิ่นรักพาลอ
ช่อแฮสีเมือง
ลือเรื่องแพะเมืองผี
ขุนแพร่นี้น้ำใจงาม
เอาละค่ะปียาคำขวัญประจำจังหวัดก็บอกไปจังหวัดที่เราอยู่ตอนนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือ
จังหวัด
แพร่นั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้
ค่ะ และสถานที่ที่เรายืนอยู่นี้นะคะ ถ้ามองไปรอบๆนี่มีแต่ป่าแต่เขานะคะ วังวงวังเวงอะไรเอ่ย อยู่ในคำขวัญเราด้วยนะคะเจ
ใช่ค่ะอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดด้วยค่ะ
น ดิฉันว่าเพื่อนๆรู้กันแล้วนะคะ และที่นี่ก็คือ
พระธาตุช่อแฮ
แพะเมืองผีใช่หรอคะไม่ใช่พระธาตุช่อแฮนะคะ เอาไปกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งสองสามแพะเมืองผีถูกต้องแล้วค่ะ แพะเมืองผีเนี่ยจะมีแพะหรือจะมีผีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเอาเพื่อนๆพร้อมไหมคะ เพื่อนๆพร้อมไหมคะ
พร้อมมาก
มากค่ะ
งั้นเราไปกันเลย
เดินออก
แพะเมืองผี เกิดจากสภาพภูมิประเทศ ซึ่งเป็นดินและหินทรายถูกกัดเซาะตามธรรมชาติ เป็นรูปร่างลักษณะต่างๆ แพะ แปลว่า ป่าละเมาะ เมืองผี แปลว่า เงียบเหงา กรมป่าไม้ได้ประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยาน เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ เป็นสถานที่มีความสวยงามด้านธรณีวิทยา หน้าผา เสาดิน และเส้นทางศึกษาธรรมชาติ วนอุทยานแพะเมืองผี ตั้งอยู่ระหว่างตำบลทุ่งโฮ้ง และตำบลน้ำชำ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่
การเดินทาง หากเดินทางโดยรถยนต์ เดินทางจากจังหวัดแพร่ ตามเส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ระหว่างจังหวัดแพร่ น่าน ห่างจากตัวจังหวัดแพร่ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร จะมีทางแยกขวามือไปวนอุทยานแพะเมืองผีอีก สาม กิโลเมตร ถนนลาดยางตลอดเส้นทาง รวมระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร หากเดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง สามารถติดต่อว่าจ้างเหมารถโดยสารหรือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง บริเวณสถานีขนส่งจังหวัดแพร่ ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร
ตำนานแพะเมืองผี ครูบาปัญโญ เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดน้ำชำ ได้บอกเล่าประวัติแพะเมืองผี สืบทอดต่อกันมาว่า มีหญิงชรา ชื่อย่าสุ่ม เข้าไปหาผักในป่าเป็นอาหาร แต่หลงป่าไปพบหลุมเงินและทองคำ จึงนำใส่ถุง เตรียมจะหาบกลับบ้าน แต่ก็หลงป่าอีก ย่าสุ่มจึงวางหาบทิ้งไว้ แล้วหาไม้มาคาดเป็นราวไม้ ต่อมาหลังออกจากป่าได้ ย่าสุ่มได้ชักชวนให้ชาวบ้านกลับเข้าไปตามทางที่คาดไว้ ปรากฏว่าเมื่อกลับไปถึงจุดที่วางหาบทิ้งไว้ ไม่พบเงินและทองคำ ชาวบ้านจึงเรียกสถานที่ตรงนี้ว่า แพะย่าสุ่มคาดราว และช่วยกันค้นหา พบรอยเท้าคนเดิน ย่าสุ่มและชาวบ้านได้เดินตามไป จนถึงสถานที่ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า แพะเมืองผี และเรียกสืบทอดต่อกันมา โดยอาจจะเห็นว่าป่าตรงนี้มีลักษณะภูมิประเทศที่พิสดาร และเพราะความเร้นลับตามเรื่องราวที่เชื่อถือสืบกันมา จนถึงปัจจุบันก็อาจจะเป็นได้
ลักษณะภูมิประเทศ วนอุทยานแพะเมืองผีมีสภาพเป็นป่าบนที่ราบลอนคลื่น สภาพสูงๆต่ำๆไม่สม่ำเสมอ มีลักษณะเป็นเนินเตี้ยๆ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสิบ เมตร จะมีเสาดินรูปร่างประหลาดเกิดจากกระบวนการกระทำของน้ำไหลและชะชั้นดินที่มีความแข็งไม่เท่ากัน ลักษณะการเกิดของเสาดินเกิดจากหินเซมิคอนโซลิเดเตด คือหินที่ยังแข็งตัวไม่เต็มที่ ประกอบด้วยชั้นดินทรายและชั้นหินทรายสลับกันเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีความต้านทานต่อการผุพังไม่เท่ากัน เมื่อถูกน้ำฝนชะซึมสู่ชั้นหินที่มีความต้านทานต่อการผุพังน้อยกว่า ก็จะถูกกร่อนโดยง่าย เหลือชั้นที่มีความต้านทานต่อการผุพังมากกว่า จึงมีรูปร่างเป็นหย่อมแตกต่างกันอย่างที่เห็นในปัจจุบัน พืชพันธุ์และสัตว์ป่า เนื่องจากบริเวณโดยรอบแพะเมืองผีมีสภาพเป็นป่า ทำให้เราสามารถพบเห็นสัตว์ต่างๆได้ เช่น งู กิ้งก่า แย้ กระต่ายป่า และนกชนิดต่างๆ ในสวนพืชพันธุ์เป็นป่าเต็งรัง พันธุ์ไม้ที่พบได้แก่ ยางเหียง พยอม งิ้ว เปล้า สะแก ไผ่ไร่ กระถินนรงค์ และยังมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีความพิเศษ สามารถพบได้ที่วนอุทยานแพะเมืองผีแห่งนี้ คือต้นดิกเดียม
ค่ะแล้วก็มาอยู่กับดิฉันเปรียนะคะ วันนี้เราก็จะมาในส่วนของการสัมภาษณ์กันนะคะคุณลุงประสงค์หนองช้างนะคะเป็นพนักงานราชการอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ ครับผม
ก็อยากจะ สอบถามว่าแพะเมืองผีเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะ ต่อคนจังหวัดแพร่ค่ะ
มีความสำคัญเพราะ มันเป็น ที่ไม่เหมือนที่อื่นมากเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
ดินเป็นเสาเป็นแท่งๆเหมือนคล้ายรูปเห็ด
ค่ะ
เป็น ไอ ของจังหวัด แพร่นี่จะมี เพื่อมาแพะเมืองผีต้องเคยมาแพร่ต้องถึงแพะเมืองผี
อื
เนี่ย
ม ค่ะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดมาแพร่ไม่มาแพะเมืองผีนี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหมคะอ่าเป็นที่กล่าวขวัญกันเลยนะคะก็อ่าสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณลุงนะคะได้ฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาแพะเมืองผีนี้ค่ะขอบคุณ
ครับ คนที่หรือว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวแพะเมืองผี ขอให้ อย่านำไป พวก โฟมพวกอะไรเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ทาง แพะเมืองผีเขาไม่ให้เข้ามาแล้ว แต่จะขอฝากให้มาเที่ยวแพะเยอะๆแพะเมืองผีเยอะจะมี ไฮไลท์ก็มีต้นดิกเดียมหรือต้นจักรจี้
โอเคค่ะ
ปียาคะหลังจากที่เราไปดูว่าณอุทยานแพะเมืองผีเรียบร้อยแล้วเราก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของชื่อแพะเมืองผีกันแล้วนะคะ
ค่ะเจน ค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ นี่ก็ดูสภาพเพื่อนๆพวกเราแต่ละคนนะคะเรียกได้ว่าตั้งใจมาจากพิษณุโลกเพื่อมาเก็บข้อมูลมาศึกษาข้อมูลที่แพะเมืองผีในวันนี้นะคะก็เต็มที่จริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แดดร้อนก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะเพราะเราอึดและทนค่ะอ่า
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เออเดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของเพื่อนๆดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ว่ารู้สึกกันยังไงบ้างขอคนละสามคำแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มคนแรกนะคะคุณเรียวนั่นเองนะคะเออ
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกควรมาครับ
สุขควรมาอ่า
สนุก
อ่า
สุข
ค่ะฝันเลยค่ะ
ครับ
ร้อนแต่สวยค่ะ
เอ๊ะ
เอออะไรสวยอะคะ
เมือง
มันใหญ่มากค่ะ
เมืองสวย
มันใหญ่มาก
ก็พอตัวครับ
เอ้ยอะไรพอตัว
เอ๊ะ
อ่าสะดุดล้มครับ
ล้ม
ร้อนร้อนค่ะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
และมันดีมากค่ะ
อ่าก็นะคะสรุปสรุปจบท้ายนะคะก็คือที่เนี่ยเป็นที่ที่เอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่หนึ่งของ
มีมันด้วย
อืม
แพร่เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมานะคะก็อย่าลืมนึกถึงจังหวัดแพร่นะคะเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะแต่ว่ามีความ
ครับที่มีหม้อห้อมไม้สัก
ที่มีหม้อห้อมไม้สักนะคะตาม
ใช่ค่ะ
ตามคำขวัญค่ะเราย้ำคำขวัญอีกทีนะคะคำขวัญก็คือ
หม้อห้อมไม้สัก
ค่ะ
ค่ะ
ถิ่นรักพะลอ
ค่ะ
ช่อแฮศรีเมืองค่ะ
ค่ะ
รือเรื่องแพะเมืองผีค่ะ
และ
คนแพร่นี้น้ำใจงามครับ
น้ำใจงามนะคะ
อ่า
นะคะถ้ามาที่นี่แล้วก็อย่าลืมแพะเมืองผีของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับพี่โลกกัน
เอ
ไปเถอะมึง
อย่าครับอย่าครับ อ้าวนะครับ หลังจากที่เราเที่ยวชมอุทยานแพะเมืองผีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนต่างเหนื่อยล้านะครับ แต่เราก็จะลืมไม่ได้นะครับ ที่นี่มีบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนนั่นก็คือคุณดิกเดียมครับ อ้าวนั่นไงครับเขายืนอยู่ตรงนู้น อ่าเราตามไปคุยกับเขากันดีกว่าครับ ขอโทษครับ อ่านี่ก็คือคุณดิกเดียมนะครับอ่าสวัสดีครับ และนี่ก็คือนามบัตรของคุณดิกเดียมนะฮะอ่า ความสามารถของคุณดิกเดียม <laughs> อ้าน้ำอีกแค่หนัก ความสามารถของคุณดิกเดียมนะครับเขาที่เขาชื่อว่าคุณดิกเดียมหรือว่าจักรเดียมก็เพราะว่าเพียงแค่ลมแผ่วเบาที่แตะเขานะครับเห็นไหมครับเขาจะสั่นดิ๊กเหมือนคนจักรจีเขานะครับนี่ดู โอเคครับขอบคุณครับ
ให้พวกพี่นั้นเดินเซพวกพี่ไม่สองไม่แต่พี่ไม่สองใจ และนี่ชื่ออะไรโอโอโอ what your name และนี่คุณเป็นใคร tell me tell me baby ก็ ก็ไม่ชอบเลยที่เธอมาเล่น
Purchase your tracks
ให้เพื่อนแก้แค่หนักๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มสักนิด
today.
มาเลยมาเลย
Purchase your tracks today.